เรียบร้อย
ครับผม
เสร็จแล้วเนาะพี่ชาติเนาะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ามันเกิดจากอะไรครับ
ใบพัดตัวข้างในมันติดขัดครับ
มันติดมันอาจจะเกิดจากสนิมไหม
เกิดจากสนิมครับ
เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
ครับผมพัด
แล้วประกอบกับการที่มันไม่ได้มีอะไรปิดด้วยเนาะจริงๆมันต้องมี
ครับครับผม ต้องมีหลังคาหรือมีอะไรครับผม
ฝาครอบมีหลังคาเนาะ แต่พอมันตากฝนมันเกิดสนิมพอมันสนิมไปติดใบพัดมันก็
ครับมันก็
แค่นั้น
ไม่หมุนมันก็ครับผม
ไม่หมุนเลย เราต้องถอดเอาเอาอะไรนะฉีดล้าง
ก็ เอาโซเล็ก
โซเล็ก
ที่พวก กันสนิมไอ้ที่ล้างสนิมนะครับฉีดเข้าไป
อืม นะครับ เสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดสองแรง
ครับผม ครับ
ใช้ สี่แผงเนาะ
สี่แผงเริ่มต้นที่สี่แผงครับ
เริ่มต้นที่สี่แผงแล้วเราไปดูน้ำพิชาติอันนี้มันจะอันนี้เป็นถ้าในกรณีที่คนที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของปั๊มใช้ในสวนเกษตรมันจะดันได้ถึงประมาณสักแปดสิบหัวถึงร้อยหัวเลยสำหรับปั๊มสองแรงตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ ผมก็ใช้อยู่ที่ประมาณสักเกือบจะร้อยหัวนั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคนี่ครับ
ครับ
คือมันจะประหยัดประหยัดไฟฟ้า ในกรณีที่อยู่กลางป่ากลางเขาด้วย นะครับชุดนี้อย่างที่พี่ชาติบอกอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน เนาะ
สี่หมื่นห้า เฉพาะตัว
เฉพาะตัวปั๊มแล้วก็แผงแล้วโครงสร้าง
ตัวปั๊มแล้วก็แผงและโครงสร้างครับ
แล้วก็ท่อนิดหน่อยแต่ไม่ได้หมายว่าท่อทั้งสวนนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูแผงกันเนาะจะได้เห็นกันชัดๆว่าชุดนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าน้ำถือว่าโอเคครับเวลาในขณะนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับถือว่าแบบเต็มรูปแบบเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ อันนี้คือชุดของมันใช่ไหมครับ
ชุดของมันครับผมประกอบด้วยแผงสี่แผง
อืม สี่แผง
ครับ
แต่ของผมนี่ใช้สอง
สอง
สองชุด
สองชุดคือมีตัวหอยโข่ง แล้วก็ตัว สเมิร์ด
ตัวตัวไอ้เสมอจากบาดาลกับหอยโข่งอ่ะอย่างเช่นอันนี้เราจะใช้สองระบบแต่ไม่ได้หมายความว่าใช้พร้อมกันนะ
ครับผมหอย ครับผม ต้องเปิดใช้คนละทีครับผม
อ่าสลับกันใช้อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้หอยโข่งเราต้องไปติด submerse ปิดปิดตัวนั้นเนาะ
ครับ ปิดตัวนั้นครับ
เพราะว่ามันจะไม่พอ
ครับผม
อืมก็ต้องใช้แบบนี้เต็มที่ตัวนี้สามารถใช้ได้กี่แผงครับ
หกแผงถึงแปดแผงครับ
โอ้ถ้าหกถึงแปดแผงแสดงว่ามันก็เกือบจะสองร้อยหัวเลยนะนี่
มัน มันน่าจะได้เยอะกว่านั้นนะ
เพราะว่าผมใช้แค่สี่แผงมันยังดันได้ตั้งร้อยหัวใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
สี่แผงร้อยหัวประมาณร้อยห้าสิบหัวประมาณนั้น
ครับผมนั่นแหละ
เนี่ยครับก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งรูปแบบครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ ชุดนี้ก็เป็นพี่ชาติเลยครับมาติดติดตั้งให้ตอนแรกนะผมใช้เป็นโซลาร์เซลล์ที่มันเป็นแบบ
ครับ
submerse ดึงน้ำขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ ลงบ่อนะครับถัดจากนั้นพอลงบ่อเสร็จแล้วผมก็มองว่า อยากจะได้น้ำน้ำในบ่อเนี่ยไป รดผักรดอะไรเพราะว่าถ้าน้ำในบ่อรดผักรดอะไรมันจะสวยกว่า นะครับก็ก็เลยเพิ่มเป็นหอยโข่งสายนี้ลากยาวมาประมาณกี่เมตรพี่ชาติจากนู่นมานี่
อันนี้น่าจะห้าสิบเมตรกว่านะครับ
ห้าสิบเมตรได้อยู่นะครับเนาะขนาดนี้ถือว่าได้
ครับผมได้อยู่ห้าสิบเมตรครับ
ครับแต่จริงๆมันไม่ควรที่จะไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ฮะ ไม่หอยโข่งไม่เป็นไรครับ
เอาหอยโข่งได้ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ครับหอยโข่งได้เป็นร้อยเมตรได้ครับ
อืม อ๋อเป็นร้อยเมตรเลยเลยครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับชุดนี้ก็จะมีโครงสร้างอย่างที่เห็นครับมีการเก็บรายละเอียดดูข้างในกันหน่อยปั๊มก็จะเป็นยี่ห้อโจไดเนาะ
ครับผม โจไดครับ
อืม
ตัวนี้เป็นของโจได
นี่ครับ ปั๊มของโจได นี่ครับกล่องแดงๆแบบนี้เลย รับประกันสองปี
สองปีครับ
ถ้ามีปัญหาก็จะมา service เหมือนกับวันเนี้ย
มาครับผมเลย
จริงๆปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัวอุปกรณ์หรอกมันเกิดจากการที่เราใช้งานนี่แหละ
ครับผม
พอเราย้ายไปเวลาเราติดตั้งมันไม่มีหลังคามันมันมันก็มีสนิมอ่ะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
ครับ คือถ้าตัวนี้ถ้าให้ผมติดตั้งผมก็จะทำหลังคาให้ด้วยไง
อ๋อทำหลังคาให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อืมแต่ว่าตอนนั้นผมโยกไปไงผมเอาไปติดที่อื่นมันก็เลยยังไม่ได้ทำ
ครับ คือแล้วถ้าใครไม่มั่นใจผมก็จะออกใบรับประกันผลงานรับประกันงานให้ด้วยครับ
เป็นใบประกันงานนะครับมีอะไรสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับผม
อืมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท
สี่หมื่นห้าพันบาท
แต่มันก็มีหลายชุดเนาะ
ครับ มีหลายชุด
อ่าถ้าในกรณีที่เราอยากจะติดตั้งที่มันเป็นแบบ submerse แบบนี้ถ้าเป็น submerse เหรอพี่ชาติเหมือนกับที่ผมใช้เนี่ยอันนี้สองแรงเหมือนกัน
สองแรงเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็ราคาเดียวกันนะครับครับผม
ราคาเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อเลยครับ
คือจะได้ชุดเดียวกันนะครับ
อืม บางคนถามว่าแพงพี่ชาติจะบอกเขาว่ายังไง
ก็ <laughs> แล้วแต่ครับผม
มัน
มันแล้วแต่มุมมองแต่ละคนครับ
แล้วแต่มุมมองนะถ้าเกิดว่าอยากจะถูกก็ซื้อมันติดตั้งเองเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องไป อ่ายังไงนะคือต้องไปหาเหล็กมาทำนั่นทำนี่เอง
คือมันมันมันก็มีของถูกอะถ้าซื้อตามร้านก็เราก็ได้ของถูกอาจารย์
อืม อืมใช่ครับผม
แล้วเวลานั่นเราก็ต้องไปเคลมที่ร้าน
อืม
ถ้าเป็นอย่างพวกผมไปติดตั้งเป็นชุดติดตั้งให้เนี่ย
ครับ
หรือจ้างช่างไปติดตั้งให้เนี่ย เวลาโทรมาพวกผมก็จะวิ่งไป service หน้างานให้เลยครับ
อืมเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม มันมีข้อดีข้อเสียคนละอย่าง
นะครับอาจจะแพงหน่อย อ่าอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าในเรื่องของการบริการหลังขายก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ก็ให้พี่ชาติได้มาดูแลให้จริงๆอย่างที่บอกว่าอุปกรณ์ไม่ได้มีปัญหาหรอกมันมีปัญหาที่ผมที่ย้ายไปแล้วไม่ได้ทำหลังคาให้มันนะครับพอฝนลงมาปุ๊บเกิดสนิมติดแล้วทำให้ต้องถอดออกมาเช็คมาล้างนะเมื่อกี้
ครับผมต้อง
ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วตอนนี้ ระบบนั้นก็จะใช้ในเรื่องของการที่จะดึงน้ำลงไป นะครับถัดจากนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการน้ำจากบ่อก็ใช้เป็นหอยโข่งอย่างที่เห็น อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูหอยโข่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ก็นี่แหละครับปั๊มสองแรง
ครับ สองแรงสามนิ้วครับ ตัวนี้
ท่อออกท่อออกสามนิ้ว
ท่อสามสามนิ้วครับ
มันจะมีท่อออกสองนิ้วด้วยไม่ใช่ป่ะครับ
มีครับ
มันมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันแค่ ท่อออก
แค่นั้นเอง
ครับผม
อ๋อ
<laughs> ไม่ต่าง
ก็เลยงงว่ามันเพราะอะไรนะครับแต่ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ครับ ราคาเท่ากันนะครับ
อ่าโอเคถ้าสนใจรายละเอียดเบอร์โทรพี่ชาติครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
สามแปดสี่สอง
สามแปดสี่สองรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งถ้าสนใจก็ ลองทักเข้ามาดูได้ครับกับการติดโซลาร์เซลล์แล้วก็แทงน้ำเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่ชาติมากครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่ครับมาดูให้ถึงที่เลยวันนี้แดดอ่อนๆใช้ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ